เลขชุดสองตัวล่างสำหรับหวยรัฐบาลวันที่หกเอ่อสามสิบเอ็ดนะครับงวดที่ผ่านมานะ ก็ ดูได้ฟรีทุกงวดนะครับอันนี้ดูย้อนหลังหน่อยหนึ่ง มารีวิวนะครับเข้าเว็บสูตรหวย ดอท คอม นะครับเข้ามาหน้าแรกก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับส่วนสีฟ้าๆก็คือดูฟรีทั้งหมดนะครับ วันนี้จะมาดู เลขชุดสองตัวล่างนะครับ คลิกเข้าไปเลยก็จะมาแบบนี้มีอยู่หกสิบสี่ตัวนะครับ งวดที่แล้วมันออกหนึ่งหนึ่งนะครับ มาดูว่ามีหนึ่งหนึ่งไหม หนึ่งหนึ่งอ่ะนี่มีหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็แสดงว่าที่ระบบประมวลผลมาให้มันถูกนะครับหลายคนก็บอกว่า มันเยอะจัง ทำยังไง ก็หกสิบสี่ตัวนะครับก็มาดูเว็บนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องมี ที่เราจะซื้อนะครับ <laughs> สองตัวล่างเขาจ่ายบาทละเก้าสิบนะครับเว็บนี้นะ บาทละเก้าสิบถ้าเราซื้อหกสิบสี่ตัวเราก็ได้กำไรอยู่นะครับ อ่าแต่แต่ถ้าอยากจะได้น้อยกว่านี้ล่ะทำยังไง คือบางคนไม่เข้าใจนะครับว่าการซื้อหวยมันมีความเสี่ยง ซื้อหนึ่งตัวโอกาสถูกมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราซื้อห้าสิบตัวเราก็มีโอกาสถือครึ่งต่อครึ่งแต่นี้เราซื้อหกสิบสี่ตัว เราก็มีโอกาสถูกแบบ โอ้ประมาณ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้าเราอยากจะตัดออกทำยังไง ก็มาดูมันออกหนึ่ง หนึ่งเนาะ เราก็มาดูเลขดับ อ่าเอาเก้า เจ็ดไปตัดหลักสิบออกอ่ามาดูเก้ากับเจ็ดไปตัดหลักสิบ อ่าหลักสิบนี่ก็คือเก้าเนาะตัดออกไป อันนี้ก็ตัดไปแปดตัว อ่า แล้วอะไรอีก ก็กับสองกับสามหลักหน่วย สองกับสามไปตัดหลักหน่วยสองนี่นะหลักหน่วยนี่สองตัดแถวนี้ทิ้งไปเลย แล้วก็แถวนี้นะครับสองกับสามตัดแถวนี้ทิ้งไปเลยมันก็จะเหลือลดลงครับ เราตัดออกไป แปด สาม ยี่สิบสี่ตัดออกไปยี่สิบสี่ตัวจากหกสิบสี่ก็จะเหลือประมาณ สี่สิบเนาะ อ่าประมาณนั้นนะครับแล้วเราก็ไปซื้อนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเอาเลข มาตัดออกอีกก็มาดูนะครับอ่าอันดับล่างนะครับสูตรที่ผิดผมก็ชอบดูไอ้สูตรที่ผิดงวดที่แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยผิดซ้ำนะครับ เห็นไหม ก็มาดูไอ้ที่มันผิด สองครั้งเนี่ยมันผิดซ้ำไหมอ่าเห็นไหมครับผิดแล้วมันจะไม่ผิดซ้ำนะครับ อ่า เนี่ยผิดแล้วมันมักจะไม่ผิดซ้ำแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ล็อกอินมันก็เลยไม่ไม่ได้บอกว่าเลขอะไร ส่วนว่าผิดแล้วมันจะไม่ผิดซ้ำนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการเราก็จะตัดออกได้อีกสัก ก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าใคร คิดว่าหกสิบสี่ตัวนี้มันโอเคแล้วกำไร พออยู่ได้รับได้ก็ซื้อนะครับ ที่บอกว่ากำไรก็คือซื้อทุกตัวนะครับ ถ้ามันถูกหนึ่งตัวเราก็ได้กำไร ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถเข้ามาดูฟรีได้เลยนะครับ หน้าเว็บสูตรหวย ดอท คอม แล้วก็จะมีหวยอื่นๆด้วยนะครับ มีหวยลาว ฮานอย หุ้นไทย ฮานอยก็มีเหมือนกันนะครับนี่ เข้ามาดูได้เหมือนกัน ดูฟรีเหมือนกันนะครับ หวยหุ้น หวยหุ้นไทย หวยรัฐ หวยลาว หวยฮานอย ดูได้หมดนะครับ